ง่ายขึ้นเลยพี่น้อง เก็บบาดนี่ เห็ดปวกอันห้วยสิบ่ใหญ่คือเห็ดปวกหัวโพนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกหัวโพนสิดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกอ้วน สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบกับช่องสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หาเห็ดปวกตามเคยเนาะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันเลยพี่น้อง ว่าเฮาสิมาหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
สาวปิ่นเอิ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสาวปิ่น สาวปิ่นเจอเห็ดปวกแล้วพี่น้อง สาวปิ่นเจอแล้ว สาวปิ่นเจอแล้วพี่น้อง เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง
เสียมถืกมันพี่น้อง บ่เห็น
เออ ดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปเก็บก่อนพี่น้อง
นี่นี่นี่
เปิดเบิ่งก่อนเด้อ
บ่คงเอ้ย มันกำลังออกนี่นะ
เออ พี่น้อง นี่พี่น้องนี่
สาวปิ่นเขี่ยเบิ่ง สาวปิ่นมันเคยออกไปแล้วนี่ เพราะว่าตำเสียมสาวปิ่นนี่นะ ว้าย นี่เลยพี่น้อง โอ้โห
เออ เอา
นี่นี่นี่ อุ้ย บ่คง สาวปิ่นเหยียบบ่วะ
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ว้าย เดี๋ยวค่อยเก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนค่อยเก็บ
พี่น้อง พี่น้อง กรีดกับบ่กรีดบ่ได้ บ่ว่าหม่อนนี่ บ่อนนี้แล้ว สาวปิ่นออกไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งหม่องมันสูงๆ
หม่องมันสูงๆ นี่
ไปเปิด ไปเปิด
เจ้าอันนี้ก็แม่นแต่บ่คง
เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ว้าย พี่น้อง
ว้าว พี่น้อง กำลังขึ้น กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย งามเลย
นี่พี่น้อง นี่ แม่นเบิดเลย
โอ้โห พี่น้อง
ขนลุกพี่น้อง
โอ้ ต้นใบตองผึ้งนี่ก็แม่นนะพี่น้องนะ
นี่นี่นี่ เจ้าแถวนี้ก็มีแต่เหยียบอยู่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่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 
เปิด
นั่น
เอ้ย โอ้ย งามเลยนะ เบิ่งพี่น้อง คักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งพี่น้องนี่ เก็บเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย รอบนี้เก็บนำกัน
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำสาวปิ่นเด้อ รอบนี้ไปสองคนนะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง อื้อหือ งามเด้ หักขามันออกไหมนะ มันเป็นดินทรายเลยพี่น้องนี่นะ แต่หมู่นี่ดอกบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ดอกน้อย แต่ว่ายาว ขายาว อุ้ย อื้อหือ ใช่ เราเห็นเมื่อกี้ ป๊าดโถพี่น้อง ง่ายขึ้น เดี๋ยวมันมีอีกเนาะ ป๊าด ขาหั่นนะ <laughs> โพดโพ โอ้โห ขาเป็นขาเลยเนาะพี่น้อง โอ้โห น้อยแต่น้อยยาวเนาะ เห็ดออกหลายขนาดปีนี้พี่น้องเลย ต่อเนื่องเลย เก็บแบบต่อเนื่องกันอย่างคักเลยพี่น้อง ว่าผลดีเนาะ ผลดีเห็ดก็ออก จะมีบ่มีใครเห็นเนาะ
เก็บสาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็ดมันผ่อย
เห็ดมันอ่อน เก็บไว้ พะยามันหัก ลูกบะละพะยามันหัก
ดอกบานเฮาเปิดใบไม้ออกล้ม
ล้มนำก็มีพี่น้อง บ่เห็นเด้ ผูกขามันน่ะ อื้อหือ จุ่มเจ้าเอ้ย น้อยๆ ทางนี้นะ อุ้ย ผ่อยดิพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันอยากหัก
มันก็บ่ยาวปานใดดอก ยาวแต่มันน้อย
มันน้อยนะพี่น้อง
ยาวเดียวกันเนาะ
แม่น เป็นดอกเห็ดดอกเขียวๆ
มา
เก็บบานก่อนเนาะ ล้มหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เออ แต่พี่น้อง โอ้ แหลมอยู่ คักเลยเก็บเห็ดปวกพี่น้อง
มันล้มฮะ เฮาเขี่ยกันแหละ เฮาบ่เห็นมัน
มันขึ้น มันขึ้น
มันล้มนะพี่น้อง โอ้ย ไปทางเพิ่นแม่นเลยบ่ โอ้ย ค่อยเก็บมันผ่อยแฮง เก็บสองคนต้องย่านพยาธิ <laughs> พี่น้อง อื่นเช้ามาเบิ่งอยู่นี่ ออกอยู่บ่จัก มันยังออก หากำลังออก หมูนี่นะ ยุงก็หลายๆ พี่น้อง วีวาวีวาอยู่ โอ้ย หักปะแปะปะแปะ พลอย อุ้ย ใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาด ดอกนี่นะ โอ้โห ยังบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่เบิด แม่นบ่เห็นเพิ่น เพิ่นน้อย โอ้ย เดี๋ยวนี้บอกว่าแม่นบ่ได้
เดี๋ยวเก็บมองเห็นก่อนเนาะ
มองนี่ก็ยันเสียมถึง มันเข้าหาไม้สัมผัส ปาดขา น้อยเหี่ยวๆ เนาะพี่น้อง มันสิเก็บจังได๋มันสิบ่หัก งามเด้ ง่ายขึ้นเนาะพี่น้อง ง่ายขึ้น ปาดโธ่ ดอกน้อยแฮง
มันใหญ่แล้วเห็ด มันก็สิยาวขึ้น ปวกตัวนี้บ่ใหญ่
ปวกดอกน้อยเนาะ
สังเกตเบิ่งดอกก็ฮู้แล้วเนี่ย มันพ่นดินแล้วยังน้อยอยู่
เป็นแนวน้อย สุดยอด
นี่พี่น้อง งามเลย
ดอกน้อยนั่น เก็บหลายก็คือบ่ได้หลายเนาะ
ดอกน้อย
ดอกน้อยเด้ ง่ายขนาดพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย โพดโพเนาะ โอ้โหย ม่วนเด้ สุดยอดพี่น้อง ดินมันแน่นเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ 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 โอ้โหย ม่วนเป็นม่วน โอ้โห นี่ก็แม่น นี่ โอ้โห นี่บ่อยากเห็นมันพี่น้อง มันดำเนาะ พุ้นนั่น โอ้โห อุ้ย นี่ความน้อยของเพิ่นนะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ น้อยเกิน โอ้ย อุ้ยเนาะ เก็บยากขนาดเลย อ่อน อ่อนแหม พี่น้องเอ้ย เห็ดอ่อนน้อยๆ งามๆ เก็บสะอาดนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเห็ดอ่อนเนาะ ปาดพี่น้อง ง่ายคือกระดึงเลยบาดนี้ โอ้โหย ดึงปึด ดึงปึดเลยพี่น้อง ดึงปึดเลยแล้วก็หักออกเนาะ มันยาวนะ เว้าบ่ดังว่าสิว่าสาวปิ่นจ่มนะพี่น้อง <laughs> เว้าดังบ่ได้พี่น้อง เก็บเห็ดปวก <laughs> มีเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับเก็บเห็ดปวก ซีมเอา <laughs> บางคนก็ว่าสาวปิ่นหาเห็ดหยังก็หมานว่าซั่นพี่น้อง สู้เขาขางบ่เนาะพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง สู้เขาขางสาวปิ่น หาเห็ดหมานว่าซั่น โอ้โห ป๊าดพี่น้อง เฮาดึงขึ้นมาเฮาก็หักพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันออกสู่ปีเนาะ ปีแล้วสาวปิ่นก็เอาในนี้ หมู่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปีแล้วนี่ ปีแล้วมันชื่อว่าดอกใหญ่กว่านี้เนาะ บ่าวโคงเนาะ มาเก็บปีแล้วอันดอกใหญ่กว่านี้
พี่น้อง อ๋อ ยังเลยพี่น้อง
ขยะอยู่
อยู่ในพี่น้อง
แม่นบ่เลยนะ
เนาะ
แม่นเด้อพี่น้อง อื้อหือ รอบนี้บอกเลยว่ากำลังงาม กำลังดี แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ง่ายขึ้นเลยพี่น้อง ง่ายขึ้นเลยพี่น้อง เก็บบาดนี่ เห็ดปวกอันห้วยสิบ่ใหญ่คือเห็ดปวกหัวโพนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกหัวโพนสิดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกอ้วน เห็ดปวกห้วยนี่ดอกน้อยๆ ยาวๆ นะขาเพิ่นนะ โอ้โห ง่ายขึ้นพี่น้อง ง่ายขึ้น บางคนก็ว่าขุดอันนี้มันสิออกอยู่บ่ปีหน้า ออกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำลายปวกเนาะ เพราะเห็ดนี่ มันเกิดจากปวกพี่น้อง ทางลุ่มมันสิเป็นปวกเก่า เพราะว่าปีแล้วนี่สาวปิ่นก็เก็บในนี้นะ บางคนเขาเจ้าบ่เคยเก็บเนาะ เขาเจ้าก็ย้านมันดับหั้นนะ แต่คอมเมนต์มาถามว่า ขุดเอามันสิออกอยู่บ่ว่าซั่นพี่น้อง ออกคือเก่าเนาะ
ดอกบานแล้ว
บานแล้วบ่นะ โอ้ย หักปกแปกปกแปกไปเลย เอ้า โอ้ย ไม่ทัน
คือ กิ่งไม้ขึ้น
เปิดกิ่งไม้ขึ้นก็เต็มอันเนี่ยแล้ว คุณน่ะ
กิ้งกือสีทอง
คุณน่ะ ดอกมันหลุด ไง อุ้ย บง <laughs> คุณน่ะ บ่อนนี้อยากเป็นบานเลยเนาะ อยากบานเลย งามเด้ เก็บเห็ดจะมีอุปสรรคหน่อยหนึ่งพี่น้อง หมุน โอ้ ดอกน้อยแฮง แต่ว่าเบิดใหญ่เลยแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิบานเลยเนาะ อีกอย่างมันใบไม้ทำถมมันแล้วมันเลยดอกบ่ใหญ่
เบิดอุ้ม เบิดเรียบร้อยพี่น้อง มานอน
มาเบิ่งเห็ดนะพี่น้อง เห็ดปวกดอกงามๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ขานะพี่น้อง ขาสมายาวกระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้ มานอีกแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปเก็บเห็ด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี